เรื่องเล่าคนเฝ้าป่า พลายหนุ่มรูปหล่องายาวขาวสะอาด ยืนสง่าอย่างมั่นใจ ไม่ต้องพูดเยอะครับ เขารู้กันทั้งป่า ความหล่อของเขาไม่ใช่แค่เรื่องรูปลักษณ์ แต่เป็นเรื่องของออร่าที่สะกดทุกสายตา โดยเฉพาะบรรดาสาวๆในโขลงที่เขาดูแลอยู่ ทุกคนต่างรู้ดีว่าเขาสามารถปกป้องพวกเธอได้อย่างแน่นอน แต่แล้วสองหนุ่มพเนจร ผู้มีนิสัยเจ้าชู้ เดินเข้ามายืนมองจากระยะไกล พวกเขาหวังจะลองจีบสาวในโขลงของพลายหนุ่มบ้าง แต่เมื่อเห็นพลายหนุ่มเขายืนเฝ้าสาวอย่างมั่นคง พวกเขาก็เริ่มลังเล สองสีดอพยายามส่งสายตาขู่ แถมยังแสดงพลังหักต้นไม้ให้พลายหนุ่มเห็นหวังจะข่มขู่ แต่ท่าทีของพลายหนุ่มกลับนิ่งอย่างสง่างามและมั่นใจ เขาเพียงแค่ยืนมองนิ่งๆ งายาวขาวสะอาดของเขาเป็นเครื่องมือสะกดทุกสายตา แสดงถึงพลังแห่งความแข็งแกร่งโดยไม่ต้องพูดเลยสักคำ สีดอหนุ่มทั้งสองเริ่มหวั่นไหว ถอยกรูดไปโดยไม่รู้ตัว พวกเขาคิดในใจว่างานนี้ไม่คุ้มเสี่ยงเลยจริงๆ พวกตรูเนี่ยไม่มีงา พวกเขารู้แล้วว่าสาวๆในแถบนี้คงไม่มีใครสนใจคนอื่นอีกต่อไป เพราะต่างก็รู้ดีว่าใครคือหัวใจที่แท้จริงของสาวๆ พลายหนุ่มผู้สง่างามในป่ายืนเด่นด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยม ขณะที่สีดอพเนจรได้แค่ยืนเฝ้ามองจากระยะไกล สุดท้ายก็ต้องยอมรับความจริงแล้วก็เดินจากไปอย่างเงียบๆเพราะป่าคือบ้านของสัตว์ป่าที่เราทุกคนช่วยกันดูแล ขอบคุณครับ